KineMaster หรือบางท่านเรียกว่า KineMaster นะคะ แต่ครูนันขอเรียก KineMaster นะคะ พอเปิดมาแล้วเนี่ย เราก็กดบวกปุ่มบวกนะคะ สร้างใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่ แต่ถ้าเราจะเข้าในเอาไว้ในวิดีโอ เราก็ใช้ สิบหกต่อเก้า ไว้ไว้ใน YouTube นะคะ แต่ถ้าเราจะไว้ในเฟซ เราก็ใช้ เก้าต่อสิบหก วันนี้ครูนันขอใช้ สิบหกต่อเก้า นะคะ เลือก สิบหกต่อเก้า กดต่อไป <coughs> แล้ว แล้วก็กด มันจะขึ้นมาหน้าจอจะไม่มีอะไรเลยนะคะ จะมีแค่นี้ เราก็กดตรงคำว่า Media พอกด Media เราก็มา กดปุ่มรูปภาพนะคะ เราก็จะเลือกพื้นหลังก่อนนะคะ ถ้าเราเลือกพื้นหลังเสร็จแล้ว เราก็เลือกสีตามใจชอบ อ่า สมมุติว่าครูนันเลือกสี เอา เอาไม่เอาดีกว่า ครูนันเลือกสีเหลือง อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้มันเลยเยอะแยะนะ เยอะแยะ เรา เราไม่เอาสีเขียวเราก็ลบออก เอาสีเหลือง เราก็ตั้งเวลาค่ะ เวลาเราจะตั้งคลิปกี่นาที อ่า อ่า สมมุติตั้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ อ่า ตั้งไว้หนึ่งนาที ตั้งไว้หนึ่งนาที ก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็มาเลือก layer อันนี้เขาจะเรียกว่า layer นะคะ layer เพื่อเอาภาพ เอาภาพหรือวิดีโอมาใส่ก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูนันขอเลือกภาพนะคะ layer ภาพทั้งหมด ตอนนี้ layer ภาพทั้งหมด ครูนันก็จะเลือก ยังไม่ทันเลือกมาแล้วเราก็ไม่เอา ไม่เอา เราก็ลบไปนะคะ เราก็เลือกใหม่นะคะ ครูนันขอเลือกภาพ น่าจะ อันนี้เป็น layer วิดีโอ layer layer วิดีโอนะคะ เราก็เลือกไป สมมุติว่าเราเลือก layer วีดีโอ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน นะคะ ครูนันเลือกตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หรือทุกท่านจะเอารูปภาพอะไรมาก็ได้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็เพย์ดูโดยกดปุ่ม ปุ่มเพย์ตรงขวามือตรงนี้นะคะ อ่า กดปุ่มดู ค่ะ
เขาก็จือปาหาผมก็จือปาหาเหมือนกัน
อ่าเราก็พอ
แต่ว่าเพื่อนก็ไปสำนักงานใหญ่
สมมุติ สมมุติว่าจบแล้วนะคะ สมมุติว่าจบแล้ว เราก็ ต้องการภาพแค่นี้ ภาพแค่นี้ เราก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน นะคะ แล้วเราก็มาตัด พื้นหลัง ตัดเอาแค่คลิปวีดีโอไปทางขวาของหัวอ่าน อันนี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ การจะเติม ตัวอักษร ก็มาที่ layer แล้วเขาก็จะมีตัวอักษร เราจะ เขียนหัวเรื่อง เขียนหัวข้อนะคะ หัวข้อ ภาษาไทย เราก็เขียน ส่งการบ้าน สมมุตินะคะ ส่งการบ้าน เด อ่ะ ไม่ใช่ ภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Day สาม Day สาม ส่งการบ้าน Day สาม Day สาม หัวข้อที่โค้ชโอป้าให้นะคะ เอ่อ Day สาม หัวข้อที่ ท่านให้ คือ